กราบสวัสดีทุกท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันอีกแล้ว วันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอ ดวงชะตาของท่านที่เกิดลัคนาราศีมีน ซึ่งเป็นการพยากรณ์ดวงสำหรับเดือนตุลาคม พ.ศ. 2567 ค่ะ ขอเชิญเพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกมาร่วมรับชมรายการดีๆ รายการเลิศๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันเลยค่ะ โอมอัคคีพาหูบุพผัง สักการะวันทนังครูบาจาริยังจริยเทวา มุนีฤาษีสิทธาปิตามตาอโรคเยนะ สุเขนะจะชมามิหัง สาธุสาธุสาธุ เป็นศิษย์มีครูนะคะ ดังนั้นเวลาที่มาพบ ท่านผู้ชมเนี่ยจะต้องคอยระลึกถึงครูบาอาจารย์นะคะ คอยไหว้สักการะครูบาอาจารย์ค่ะ และเช่นเคยนะคะ วันนี้อาจารย์บียิปซีคลายใจได้นำไพ่พรหมยานค่ะ ของท่านอาจารย์พรหมยานรัตนยานพิโมกนะคะ มานำเสนอให้กับเพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกได้รับชมได้รับฟังกันนะคะ ด้านนอกเนี่ยฝนกำลังตกเลยทีเดียวค่ะ ท่านผู้ชมนะ และในช่วงวันที่3เนี่ย3ถึงวันที่3ถึง11ตุลาคมนี้นะคะ ท่านผู้ชมก็จะเป็นช่วงเทศกาลกินเจนะคะ เพื่อนๆท่านผู้ชมนะคะ เพื่อนๆพี่ๆนะ และลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกเลยนะคะ อย่าลืมถือศีลกินเจนะ ในช่วง9วัน10วันนี้นะคะนะเพื่อเป็นสิริมงคลชีวิตนะคะ นะโอ้โห เดี๋ยวแม่หมอ เสริมสวยก่อน เดี๋ยวเราจะมารับชมดวงชะตานะคะ ของท่านที่เกิดลัคนาราศี มีนนะคะ ชาวธาตุน้ำนะคะ ท่านผู้ชม ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยตัวท่านเองเป็นผู้ที่มีความคิดสร้างสรรค์ที่ดี เป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดไหวพริบดีเป็นเลิศเลยทีเดียวนะคะ ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยนะ ดังนั้นช่วงนี้ตัวท่านเองมีไอเดียดีมีไอเดียเลิศอะไรก็ตามนะคะ รีบนำสิ่งนั้นเนี่ยออกมานะคะ ออกมาสรรสร้างสิ่งดีๆ สิ่งเลิศๆนะคะ แล้วแบ่งปันเรื่องราวดีๆ เหล่านี้ไปยังบุคคลต่างๆ ทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กรนะคะนกฮูกสวยมากท่านผู้ชมคะ นะนกฮูกตัวนี้เขาอยู่กับอาจารย์บีฟซีคลายใจมานานแล้ว นะสวยงามมากพลังงานดีพลังงานเลิศนะคะ นะและไพ่พรหมยานนี้ก็มีชื่อเสียงโด่งดังเนี่ยไปทั่วโลกเลยแล้วก็มีความแม่นยำชัดเจนเนี่ยมากๆเลยทีเดียวท่านผู้ชม อาจารย์บียิปซีคลายใจขออนุญาตนะครับตัดไพ่ครึ่งหนึ่งนะกรีดไพ่และเลือกไพ่ออกมาจำนวน12ใบนะคะ แทนตัวชาวลัคนาราศีมีนชาวธาตุน้ำนะคะท่านผู้ชม แม่หมอเลือกไพ่เสร็จแล้วค่ะ นะคะ แม่หมอเลือกไพ่เสร็จแล้ว เดือนนี้ก็มีเทศกาลเนี่ย2เทศกาลเลยนะครับมีเทศกาลกินเจ แล้วก็มีเทศกาล วันฮาโลวีนนะคะ2เทศกาลเลยช่วงแรกก็เป็นเทศกาล ถือศีลกินเจนะคะท่านผู้ชมชาวลัคนาราศีมีนก็สามารถที่จะ สร้างบุญสร้างกุศลนะคะเสริมดวงเสริมบารมีนะคะให้กับชีวิตของคุณนะคะเพื่อจะได้มีสิ่งดีๆสิ่งที่เป็น ความเป็นสิริมงคล นะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณ หยิบจับสิ่งใดก็ลื่นไหลเลื่อนปรืดนะคะขออนุญาตนำคำว่าลื่นปรืดของยานแม่ปรินแก้ววัชระพลแห่งรายการรวยเฮงเก่งดีเนี่ยมาใช้นะคะ โอ้โหไพ่ใบแรกสวยงามมากท่านผู้ชมได้องค์ขงเบ้งค่ะ นะโอ้ไพ่สวยมากๆเลย ไพ่สวยหลายใบ ท่านผู้ชมค่ะใบแรกที่ได้องค์ขงเบ้งนะคะ นอกจากความ ไหวพริบดีความเฉลียวฉลาดความมีความคิดสร้างสรรค์มีความ create สร้างผลงานได้โดดเด่น ตัวคุณเองยังเป็นที่ถูกจิตถูกใจผู้หลักผู้ใหญ่สร้างผลงานออกมาก็เป็นที่ต้องตาต้องใจของบุคคลต่างๆทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กร ผลงานของคุณเนี่ยมีความละเอียดนะคะมีความละเอียดมีความประณีตมีความสวยงามนะคะชาวลัคนาราศีมีนนะถูกจิตถูกใจผู้หลักผู้ใหญ่ทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กรเลยทีเดียวค่ะนะคะเห็นไหมโอ้ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะชาวลัคนาราศีมีน เลิศอะ ต่อมานะคะ องค์พระวิษณุกรรมค่ะโอ้โหเขาบอกว่าตลอดเดือนตุลาคมนี้การเงินการทองของชาวลัคนาราศีมีนนะการเงินการทองดีการเงินการทองเลิศการเงินการทองไม่ขาดมือค่ะเรียกว่าหยิบจับสิ่งใดนะคะเป็นเงินเป็นทองถ้าค้าขายนะค้าขายดิบค้าขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยทีเดียวและยิ่งช่วงนี้ตัวคุณเองนะคะมีไหวพริบมีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์ดีและคุณได้จับธุรกิจออนไลน์แล้วก็โอ้โหท่านผู้ชมขาความมั่งคั่งความร่ำรวยกำลังถาโถมใส่ตัวคุณอย่างแน่นอน 100% เลยทีเดียวค่ะชาวลัคนาราศีมีนโอ้โหเขาเรียกว่าจับเงินล้านได้เงินล้านจับเงินหลายๆล้านได้หลายๆล้านและทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ เกิดขึ้นจากไอเดียคุณเกิดขึ้นจากตัวคุณเองนะคะชาวลัคนาราศีมีน โอ้ไพ่สวยมากด้านนอกนี่ฝนตกหนักมากเลยทีเดียวท่านผู้ชมนะพลังงานของครูบาอาจารย์เยอะด้วยเช่นกันประกอบกับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนท่านเป็นผู้ที่เป็นคนดวงดีนะมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์รักคอยปกปักรักษาคุ้มครอง บุญภาวาสนาส่งนะคะ ต่อมาค่ะองค์พระแม่อุเมโอ้โห ตัวคุณเองนี่นะคะอยู่จุดไหนมุมไหนของโลกใบนี้ก็สามารถทำให้จุดนั้นเนี่ยเขามีความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลไปช่วยงานใครงานนั้นเขาก็ประสบความสำเร็จเป็นที่กล่าวขานเป็นที่รักใคร่เมตตาปราณีของบุคคลที่อยู่รอบๆตัวคุณศัตรูไม่มีอย่างแน่นอน 100% มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณมีกรอบแก้วทั้ง7ชั้นคอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณและหากช่วงนี้คุณเดินทางไปยังต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศชาวลัคนาราศีมีนคะคุณมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ซึ่งอยู่ปลายทางโอ้โห ดวงไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะชาวลัคนาราศีมีนต่อมานะคะองค์เทพบุตรยุติธรรมค่ะองค์เทพบุตรยุติธรรมนะคะ ท่านมาบอกว่าตัวคุณเองเป็นคนที่มีความน่ารัก เป็นผู้ที่ได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากบุคคลต่างๆทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กร ได้รับความเชื่อมั่นได้รับความเชื่อถือใครก็ตามที่มีการติดต่อเจรจาพูดคุยกับคุณเขารู้สึกว่าคุณเป็นผู้ที่ ปลอดภัยเขารู้สึกว่าอยู่ใกล้คุณแล้วรู้สึกปลอดภัยอยู่ใกล้คุณแล้วตัวคุณเองสามารถเป็นผู้ที่ให้การ consult ให้การปรึกษาหารือได้ด้วยดีและเขารู้สึกว่าคุณเป็นผู้ที่มีความจริงจังจริงใจกับเขาค่ะโอ้โหดีมากชาวลัคนาราศีมีนนะโอ้โหพลังงานของครูบาอาจารย์มาเลยทีเดียวนะคะเพื่อนๆค่ะช่วงนี้นะคะ ฝนตกนะดังนั้นเพื่อนๆเนี่ยไปไหนมาไหนนะคะพกร่มนะคะนะพกร่มติดตัวด้วยแล้วก็อย่าทำให้ตัวเองเนี่ยต้องไปโดนฝนนะคะเดี๋ยวเป็นหวัดนะ พระรามกับนางสีดาค่ะโอ้โห ชาวลัคนาราศีมีนคุณอย่าลืมนะตัวคุณเองเนี่ยเป็นผู้ที่มีความคิดสร้างสรรค์ดีเป็นผู้ที่มีไอเดียเลิศไอเดียบรรเจิด และคุณเป็นคนที่มีความรัก รักตัวคุณและคุณก็เป็นคนที่มีความรักบุคคลต่างๆที่อยู่รอบๆตัวคุณ เวลาคุณสร้างสรรค์สิ่งดีสิ่งใหม่ คุณไม่ลืมที่จะแบ่งปันเรื่องราวดีๆเหล่านี้ไปยังบุคคลต่างๆในทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กรไปยังบุคคลต่างๆในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้ค่ะ โครงการใหม่เรื่องราวใหม่ๆสิ่งใหม่ๆชาวลัคนาราศีมีนคะอย่าลืมหาสมุดบันทึกสวยๆอย่าลืมกระดาษ A4 ดีๆสักแผ่นหนึ่งมาเขียนเรื่องราวดีๆ เขียนวางแผนเลยตั้งแต่ ข้อ A ไปจนถึงข้อ Z แล้วเริ่มดำเนินการเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นนะคะไปทีละ step ไปทีละ step ค่ะในขณะเดียวกันตัวคุณเองก็ไม่ลืมนะคะที่จะนำตัวเองเข้าไปศึกษาค้นคว้าหาความรู้นำตัวเองเข้าไปใกล้ชิดกับโค้ชครูครูบาอาจารย์นะโอ้โหไพ่สวยงามมากอ่ะ และช่วงนี้ตัวคุณเองก็สามารถบริหารจัดการดำเนินการเรื่องราวต่างๆให้เกิดขึ้นให้ประสบความสำเร็จได้ตามลำดับขั้นตอนค่ะ มีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากบุคคลต่างๆทั่วทุกวงการทั่วทุกองค์กรลูกน้องบริวารมีความเชื่อฟังคุณมีความเชื่อมั่นในตัวคุณนะชาวลัคนาราศีมีน ดังนั้นช่วงนี้เป็นจังหวะดีโอกาสดีและ รีบสรรสร้างลงมือทำในทันทีอย่าปล่อยเวลาให้ผ่านไป ทุกท่านมีเวลา 24 ชั่วโมงเท่ากันนะดังนั้นเนี่ยเป็นจังหวะดีโอกาสดีสำหรับคุณและในเดือนตุลาคมนี้รีบลงมือทำค่ะนะคะรีบสรรสร้างสร้างสิ่งเหล่านั้นให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมใช้งานได้ดีใช้งานได้จริงแล้ว ไม่ลืมนะคะแบ่งปันเรื่องราวดีๆเหล่านี้ไปยังบุคคลต่างๆในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้ค่ะท่านผู้ชม ต่อมานะคะองค์เทพพระพุทธค่ะ ท่านผู้ชมความลังเลความสงสัยเนี่ยนะ มันเป็นตัวบล็อกเป็นตัวล็อกความเจริญรุ่งเรืองความก้าวหน้าในชีวิตของเรา ดังนั้นชาวลัคนาราศีมีนดึงศักยภาพดึงความรู้ดึงความสามารถของคุณออกมาใช้แบบ 100% ค่ะ นำออกมาใช้แบบสุดชีวิตค่ะนะจะสามารถทำให้ตัวคุณเองเนี่ยกระโดดข้ามผ่านความท้าทายต่างๆในชีวิตของคุณไปได้อย่างง่ายดายค่ะชาวลัคนาราศีมีนมั่นจิตมั่นใจมั่นคงในไอเดียในความรู้ในความสามารถของคุณ นะคอยระลึกถึงความสำเร็จที่เคยประสบความสำเร็จมาแล้วในอดีตไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จเล็กๆความสำเร็จยิ่งใหญ่ นะคะมานำมาเป็นแรงผลักดันแรงขับเคลื่อนในการกระโดดข้ามความท้าทายต่างๆในชีวิตของคุณไปข้างหน้านะคะชาวลัคนาราศีมีนต่อมานะคะโอ้โหนี่องค์เทพพฤหัสบดีสวยงามมากนะคะไพ่ใบนี้สวยไพ่ใบนี้บอกว่า ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยเป็นผู้ที่มีความน่ารัก เป็นคนที่มีความน่ารักนะคะอยู่ใกล้ใครใครก็รักนะอยู่ใกล้ใครใครก็หลงนะหากคุณแต่งงานแล้วมีสามีมีภรรยามีคนพิเศษแล้วสามีภรรยาเนี่ยเป็นเนื้อคู่คู่ครองโดยแท้ของคุณทำบุญร่วมกันมากับคุณสำหรับท่านที่เป็นแฟนกันอยู่ด้วยกันมีลูกมีเต้าด้วยกันแล้วแต่ยังไม่ได้แต่งงานเกณฑ์การแต่งงานก็มีโอกาสนะคะเพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายมีการเข้าใจมีการผลักดันมีการสนับสนุนชีวิตคู่ของคุณและหากตัวคุณเองยังไม่มีใครเลยในไพ่บอกว่าช่วงนี้อาจจะต้องรอไปก่อน <laughs> ในกรณีที่ท่านยังไม่มีใครเลยนะคะช่วงนี้อาจจะต้องรอไปก่อนเพราะว่าในดวงเนี่ยเป็นดวงครูบาอาจารย์เป็นดวง สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษานางฟ้าเทวดาเขาห่วงคุณเขารักคุณและเขาปรารถนาให้คุณเนี่ยมาอยู่บนโลกใบนี้เพื่อที่จะมาช่วยเหลือผู้คนบนโลกนี้มาช่วยเหลือมนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้นะคะนะท่านผู้ชมนะคะและสำหรับท่านใดที่มีธุรกิจกิจการงานเป็นของตัวเองหรือมีกิจการที่จะต้องคอยดูแลและมี buddy มีหุ้นส่วน buddy และหุ้นส่วนเนี่ยจริงจังจริงใจกับคุณค่ะสามารถที่จะนำพาองค์กรนำพา สิ่งที่คุณกำลังจับอยู่เนี่ยให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ช่อช่วงชัชวาลเนี่ยไปได้ แบบเจริญรุ่งเรืองแบบยั่งยืนยาวนานนะคะชาวลัคนาราศีมีนแม้วันนี้ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยดวงดีมากๆเลยทีเดียวนะคะต่อมาค่ะองค์พระศิวะนะคะโอ้โห องค์พระศิวะบอกเลยว่าหากก่อนหน้านี้ชาวลัคนาราศีมีนสุขภาพไม่ดีเจ็บเจ็บออดออดแอดแอดขอแสดงความยินดีกับคุณด้วยต่อจากนี้ไปสุขภาพพลานามัยของคุณแข็งแรงค่ะ นะคะแต่อย่างไรก็ตามก็ ต้องระมัดระวังในด้านของการปวดเมื่อยปวดข้อปวดเข่าปวดขานะช่วงล่างลงไปต้องระวังนิดหนึ่งนะคะการล้มหมอนนอนเสื่อไม่มีไปให้น้ำกงน้ำเกลือไม่มีสบายจิตสบายใจได้เลยค่ะตลอดเดือนตุลาคมนี้เกณฑ์การเดินทางไปยังต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศของคุณปลอดภัยศัตรูไม่มีเช่นกันค่ะนะขอแสดงความยินดีกับชาวลัคนาราศีมีนชาวธาตุน้ำด้วยค่ะ ต่อมานะคะท่านผู้ชมค่ะโอ้โห ได้องค์กรรมเทพค่ะ เขาบอกว่าบ้านช่องห้องหอของคุณบ้านหลังนี้ อยู่แล้วมีความสุข บ้านหลังนี้นะอยู่แล้วมีความสุขนางฟ้าเทวดาคอยปกปักรักษาคุ้มครองดีมากแล้วหากคุณนะทำบ้านของคุณให้มันสวยงามอ่ะมีความสะอาดสะอ้านโอโถงนะยิ่งดีจัดบ้านให้เหมือนกับโรงแรม5ดาวไปเลยห้องน้ำห้องท่าขัดทุกวันนะคะขยงขยะเก็บใส่ลังเก็บใส่กล่องจำหน่ายใจแจกไปเลยค่ะอย่าไปเก็บสะสมไว้นะคะข้าวของเหล่านั้นเนี่ยกีดขวางการเดินทางของการเงินกีดขวางความสำเร็จที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะชาวลัคนาราศีมีนนะจัดฮวงจุ้ยให้ดีให้เหมาะสมค่ะดูแลหิ้งพระหิ้งเจ้าให้ดีถวายดอกไม้สดพระนะคะขึ้นดอกไม้สด3วันพอหลังจากนั้นลาค่ะทิ้งไว้นานจนแห้งส่งกลิ่นเหม็นส่งกลิ่นเน่าเงินทองเหือดแห้งตามอีกโอ้โหท่านผู้ชมนี่องค์กรรมเทพมาบอกเลยบ้านหลังนี้อยู่แล้วเฮงบ้านหลังนี้อยู่แล้วรวยยิ่งทำบ้านเคหสถานสถานประกอบการของคุณให้มีความสวยงามเหมือนโรงแรม5ดาวมากเท่าไหร่ความมั่งคั่งความร่ำรวยความสุขยิ่งถาโถมใส่ชีวิตคุณชาวลัคนาราศีมีน ไพ่สวยมากๆอ่ะนะต่อมาค่ะ โอ้โห ในเรื่องของธุรกิจการงานนะคะท่านใดมีโครงการยกย้ายนะคะยังไม่ได้ย้ายท่านใดมีเกณฑ์ที่ คิดจะเปลี่ยนงานใหม่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะยังอยู่ที่เดิมนะดังนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่ตัวคุณเองต้องคอยพัฒนาศักยภาพพัฒนาความรู้ความสามารถของคุณอย่างต่อเนื่องนะ คงต้องรอไปก่อนในเรื่องของการโยกย้าย อาจเป็นเดือนหน้านะคะท่านผู้ชมค่ะพระเทวฤาษีโอ้โหดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนบอกเลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักคุณนะนางฟ้าเทวดารักคุณครูบาอาจารย์คุณพ่อคุณแม่ เขารักคุณช่วงนี้หยิบจับสิ่งใดประสบความสำเร็จแคล้วคลาดจากภัยพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงมีเกราะแก้วทั้ง7ชั้นคอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณเห็นไหมไม่ว่าคุณนะคะจะอยู่ในประเทศไทยหรืออยู่ที่ไหน ในโลกใบนี้ปลอดภัยโอ้โหขอแสดงความยินดีกับชาวลัคนาราศีมีนด้วยนะคะและไพ่บอกเลยว่าตัวคุณเองมีโชคลาภนะโดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพมีความแข็งแรงมากนะคะอายุยืนยาวโอ้โห ดีมากๆเลยทีเดียวท่านผู้ชมนะท่านใดเจ็บป่วยอยู่หายป่วย 100% ค่ะอุ้ยวันนี้ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนมีแต่ดาวครูบาอาจารย์ทั้งสิ้นเลยนะคะใบสรุปเองก็ยังได้พระพรหมฤาษีเห็นไหมดวงท่านเองนะไม่พ้นในเรื่องของการศึกษาค้นคว้า หาข้อมูลพัฒนาศักยภาพความรู้อยู่อย่างต่อเนื่องนะคะท่านผู้ชมคะปัจจุบันนี้เนี่ยทางโซเชียลมีเดียเช่นช่อง YouTube นะคะท่านผู้ชมมีโค้ชคุณภาพดีเช่นท่านอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสี ครูแมรี่อึ้งรังสีครูรุ้งครูจูรี่นะคะยานแม่ปรินแก้ววัชรพลแห่งรายการรวยเฮงเก่งดีอาจารย์หญิงจุฑามาศณสงขลาเจ้าแม่หินแห่งประเทศไทยนะคะนะ อาจารย์สังคมฮอรินอาจารย์กามลท่านอาจารย์ถาวรบุญยวันอาจารย์ขุนทองนะคะอาจารย์ ป๊อป ศิวพัฒน์นะคะหรืออาจารย์ศิวกรนะคะน้องแนทที่ทำรายการเกี่ยวในด้านการเงินการพัฒนาการเงินการพัฒนาในด้านของชีวิต และโค้ชอีกเยอะแยะมากมายทางโซเชียลมีเดียท่านผู้ชม มีความปรารถนาศึกษาค้นคว้าหาความรู้ในเรื่องใดนำตัวเองเข้าไปเลยค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะดีโอกาสดีเกณฑ์การดีของคุณ ซึ่งคุณสามารถพัฒนาต่อยอดได้อย่างไร้ขีดจำกัดโอ้โหดูสิรสและที่สำคัญฟรีนอกจากว่าตัวคุณเอง ต้องการนะคะไปนั่งเรียนกับท่านอาจารย์นั้นๆคุณก็ไปลงทะเบียนเรียนกับท่านอาจารย์นั้นๆนะคะท่านผู้ชมนะและอย่าลืมนะนำความรอบรู้นี้มาพัฒนา มาปรับปรุงมา adapt นะคะในเรื่องราวต่างๆของคุณ ใช้งานได้ดีใช้งานได้จริงแล้วก็แบ่งปันเรื่องราวดีๆเหล่านี้ไปยังบุคคลต่างๆในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีมีน โอ้โห ดวงดีมากๆอ่ะนะ ดวงมีดาวครูบาอาจารย์เนี่ยมาอยู่กับคุณเยอะแยะมากมายแสดงว่าคุณเนี่ยเป็นผู้มีบุญนะบุญภาวาสนาส่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักมากแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวง ในเมื่อดวงดีอย่างนี้อยู่แล้วนะคะท่านผู้ชมอย่าลืมนะมันปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะทำดี พูดดีคิดดีนะคะเป็นสิริมงคลชีวิตกับคุณ มันเสริมสร้างสิริมงคลสร้างบุญสร้างกุศลในทุกรูปแบบที่มีในโลกใบนี้ อยู่อย่างสม่ำเสมอค่ะ และอาจารย์เบยิปซีคลายใจก็ได้พยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนจบลงแล้วนะคะอาจารย์เบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกที่เข้ามารับชมคลิปดีๆคลิปเลิศๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะโดยเฉพาะชาวเยอรมนีอเมริกาไอซ์แลนด์นอร์เวย์ฟินแลนด์นิวซีแลนด์รัสเซียมาเลเซียฮ่องกง Korea ลาวกัมพูชาเวียดนามพี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยและพี่น้องคนไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกเข้ามารับชมคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันครั้งใดก็ไม่เคยลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดขอบคุณและกด Super Thanks ให้กับอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะก่อนจากกันอาจารย์เบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกโชคดีมีความสุขมั่งคั่งร่ำรวยทั้งยามหลับและยามตื่นมีโอกาสได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีและกลับมาพบกับคลิปดีๆคลิปเลิศๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไปกราบสวัสดีค่ะ